คุณคิดว่าคุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณนั่งสมาธิทุกเช้า คุณอ่านตำราของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ คุณพูดภาษาของการสั่นสะเทือนจิตสำนึกและพลังงาน ราวกับเป็นภาษาแม่ของคุณ คุณมองเห็นทะลุภาพลวงตาของสังคม และคุณได้สัมผัสบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ บางทีอาจนำทางผู้อื่นไปสู่สิ่งนั้นด้วยซ้ำ แต่กระนั้นคาร์ล ยุงอาจมองมาที่คุณแล้ว กระซิบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างเงียบๆว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการตื่นรู้ของคุณเป็นเพียงแค่ความฝันอีกอย่างหนึ่ง เพราะอัตตาไม่เคยตายอย่างง่ายดาย มันเพียงแต่เรียนรู้ที่จะสวมใส่เสื้อผ้าศักดิ์สิทธิ์ มันหยุดไล่ล่าเงิน แล้วหันมาไล่ล่าความรู้แจ้ง มันหยุดพูดว่าดูซิว่าฉันรวยแค่ไหน แล้วเริ่มพูดว่าดูซิว่าฉันตื่นรู้แค่ไหน คุณเรียกสิ่งนี้ว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณ คาร์ล ยุงเรียกมันว่า ภาวะเงินเฟ้อทางจิตวิญญาณ เขาเห็นมันในวัด ในศาสนา ในนักบวช ผู้คนที่คิดว่าตนเองได้ก้าวข้ามอัตตาไปแล้ว ขณะที่แท้จริงกำลังให้อาหารทิพย์แก่อัตตา พวกเขาได้ฆ่าตัวตนเก่าเพื่อแทนที่ด้วยตัวตนใหม่ที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า และเขากล่าวสิ่งที่สามารถทำลายภาพลวงตาที่คุณมีเกี่ยวกับการตื่นรู้ทั้งหมดว่า จงระวังปัญญาที่ไม่ได้มาด้วยการเผชิญหน้า เพราะเส้นทางจิตวิญญาณไม่ใช่ภูเขาที่คุณต้องปีน แต่มันคือการดำดิ่งลงสู่โคลนตม สู่กระจกเงา สู่ทุกสิ่งที่อยู่ในตัวคุณที่ยังต้องการความพิเศษ การตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ได้ทำให้คุณเปล่งประกาย แต่มันทำให้คุณเป็นคนธรรมดา มันไม่ได้สวมมงกุฎให้คุณ แต่มันถอดเปลื้องคุณ มันไม่ได้ทำให้คุณแยกออกจากมวลชนที่ไร้สำนึก แต่มันละลายภาพลวงตาที่ว่าเคยมีความแตกต่างกัน คุณใช้เวลาหลายปีปีนขึ้นไปสู่แสงสว่าง แต่บางทีคุณอาจแค่สร้างฐานแท่นให้สูงขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณปีนสูงเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งห่างไกลจากความจริงเท่านั้น เพราะความจริงที่คาร์ล ยุงค้นพบไม่ได้อยู่ที่ยอดเขา แต่มันอยู่ที่การพังทลายลงมา จะเป็นอย่างไรถ้าจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่ความก้าวหน้า แต่เป็นการปลอมตัว จะเป็นอย่างไรถ้าทุกบทสวด ทุกการทำสมาธิ ทุกคำพูดเกี่ยวกับความรักและแสงสว่าง ยังเป็นอัตตาที่แสร้งทำเป็นศักดิ์สิทธิ์อยู่ คาร์ล ยุงเขียนในบันทึกของเขาว่า อัตตาทางจิตวิญญาณเป็นรูปแบบของอัตตาที่ละลายได้ยากที่สุด เพราะมันซ่อนอยู่ภายในการรู้แจ้งเอง เราชอบที่จะจินตนาการถึงการตื่นรู้ว่าเป็นแสงสว่าง แต่สำหรับคาร์ล ยุง การตื่นรู้คือการถูกเปิดเผย แสงแดดอันเจิดจ้าที่เผาผลาญภาพลวงตาออกไป และหนึ่งในภาพลวงตานั้นคือความพิเศษ ความรู้สึกว่าเหนือกว่า จิตใจกระซิบว่า ฉันได้เห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ฉันได้รู้สึกในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถรู้สึกได้ และเสียงกระซิบนั้นรู้สึกสงบ แต่เป็นยาพิษที่ปลอมเป็นปัญญา เพราะในขณะที่คุณคิดว่าคุณอยู่เหนือใคร คุณได้ตกลงไปต่ำกว่าความจริงแล้ว คุณคิดว่าคุณกำลังขึ้นที่สูง แต่คุณกำลังลอยสูงขึ้นภายในฟองสบู่แห่งความสำคัญตนเองเท่านั้น คาร์ล ยุงเคยอธิบายเป็นว่า ปฏิกิริยาแห่งพระเจ้า คือความเชื่อมั่นว่าความเข้าใจของคุณทำให้คุณเป็นมากกว่ามนุษย์ เขาบอกว่าอันตรายของการตื่นรู้ไม่ใช่ความมืดมน แต่คือการระบุตนเองกับแสงสว่าง และเขาพูดถูก การตื่นรู้ที่แท้จริงจะสลายตัวตน แต่ภาวะเงินเฟ้อทางจิตวิญญาณสร้างตัวตนใหม่ที่สะอาดกว่า เงียบกว่า เย้ายวนกว่า ตัวตนที่ตื่นรู้แล้ว มันพูดจาอ่อนโยน แต่มันยังต้องการให้ผู้คนเห็น มันโพสต์คำคมเกี่ยวกับการปลดปล่อย ขณะที่แอบต้องการการยอมรับว่าตนเองปลดปล่อยได้มากแค่ไหน นั่นเป็นเหตุผลที่คาร์ล ยุงไม่ได้เรียกภาวะเงินเฟ้อทางจิตวิญญาณว่าความชั่วร้าย แต่เรียกว่าความจำเป็น เพราะผู้แสวงหาทุกคนต้องผ่านภาพลวงตานี้ก่อนที่จะเห็นมัน คาร์ล ยุงเขียนว่า ในขณะที่ชายคนหนึ่งเชื่อว่าตนเองตื่นรู้แล้ว เขาก็ได้แลกเปลี่ยนความมืดบอดหนึ่งกับความมืดบอดอื่นเท่านั้น
ต่อมาคือสิ่งที่คาร์ล ยุงเรียกว่า วัตถุนิยมทางจิตวิญญาณ spiritual materialism เมื่อคุณสัมผัสแสงสว่างครั้งแรก คุณสาบานกับตัวเองว่าจะไม่สูญเสียมันไปอีก แต่คุณก็สูญเสียมัน และคุณก็เริ่มไล่ล่า การทำสมาธิอีกครั้ง การปฏิบัติธรรมอีกครั้ง และคาร์ล ยุงเตือนว่า การไล่ล่านี้นับว่าอันตรายไม่น้อยไปกว่าการเสพติดอื่น ๆ เขาเรียกมันว่า วัตถุนิยมทางจิตวิญญาณ การสะสมประสบการณ์ลึกลับเหมือนคนอื่นสะสมทรัพย์สิน อัตตาที่ไม่สามารถตายได้เพียงแค่เปลี่ยนยาเสพติด คาร์ล ยุงกล่าวว่า ผู้แสวงหาต้องระวังการใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นยาเสพติด เพราะเมื่อคุณได้ลิ้มรสความล้ำเลิศแล้ว ชีวิตธรรมดาจะรู้สึกทนไม่ได้ การล้างจานรู้สึกไร้ความหมาย หลังจากที่คุณรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล คุณเรียกมันว่าวิวัฒนาการ แต่เป็นเพียงการพึ่งพาที่มีธูปหอมเข้ามาเกี่ยวข้อง คาร์ล ยุงรักษาชายคนหนึ่งที่วิ่งหนีความเจ็บปวด โดยกล่าวว่า คุณไม่ได้แสวงหาพระเจ้า คุณกำลังหลีกเลี่ยงโลก นั่นคือความขัดแย้ง เราเรียกตัวเองว่าผู้แสวงหาความจริง แต่บ่อยครั้งเราแค่กำลังวิ่งหนีจากสิ่งที่เจ็บปวด เราเรียกมันว่าการอยู่เหนือโลก แต่เป็นการหลีกเลี่ยงที่ห่อหุ้มด้วยภาษาศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างกลายเป็นมอร์ฟีนของคุณ คาร์ล ยุงเชื่อว่าการทดสอบการตื่นรู้ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณลอยสูงแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณสามารถยืนหยัดในความธรรมดาได้อย่างเต็มที่แค่ไหน ยอดเขาแห่งจิตสำนึกพบได้ในหุบเขาแห่งความเรียบง่าย กับดักต่อไปคือ ความมืดบอดที่สว่างที่สุด หรือการปฏิเสธด้านมืด คาร์ล ยุงเตือนว่า เมื่อคุณบูชาแสงสว่างโดยไม่รู้จักด้านมืดของตัวเอง คุณไม่ได้ตื่นรู้ แต่คุณถูกครอบงำด้วยความจริงเพียงครึ่งเดียว เขาเรียกมันว่า ความมืดบอดที่สว่างที่สุด อัตตาที่ต้องการความบริสุทธิ์ ทาสีตัวเองเป็นสีขาว และเรียกความมืดว่าความชั่วร้าย คาร์ล ยุงเห็นสิ่งนี้ซ้ำๆ คือผู้รักษา บาทหลวง ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงสว่าง ล้วนมั่นใจในความบริสุทธิ์ แต่ความฝันของพวกเขาเต็มไปด้วยความรุนแรง ความสัมพันธ์ของพวกเขาเย็นชาด้วยความรู้สึกเหนือกว่า ยิ่งบุคลิกภาพที่แสดงต่อสังคมสว่างไสวเท่าใด ด้านมืดก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณปฏิเสธด้านมืดภายใน มันไม่ได้หายไป แต่มันรออยู่ มันจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเงียบๆในห้องใต้ดินของจิตใจ และวันหนึ่ง มันจะปะทุออกมาในรูปของความโกรธ ความโกรธ การตัดสิน การฉายภาพ การตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ใช่การชำระล้างความมืด แต่คือการโอบกอดมันอย่างมีสติ คาร์ล ยุงเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง เขาพบว่าเขามีความชั่วร้ายของมนุษย์ทุกคนอยู่ภายใน นั่นคือการตื่นรู้ของเขา ไม่ใช่การไม่มีความมืด แต่คือการยอมรับมัน กับดักที่ 4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับธรรมดา มีช่วงหนึ่งบนเส้นทางที่ความเงียบหลังการทำสมาธิรู้สึกสั้นเกินไป และเสียงรบกวนของโลกภายนอกรู้สึกดังเกินไป คุณเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่เฉพาะในความเงียบสงบเท่านั้น แต่คาร์ล ยุงกล่าวว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นของสถานที่พิเศษ มันซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาที่รอการสังเกต เขารักษานักธุรกิจคนหนึ่งที่สามารถรักษาความสงบไว้ได้1 ชั่วโมงระหว่างการทำสมาธิ แต่สูญเสียมันทันทีที่เข้าออฟฟิศ คาร์ล ยุงกล่าวว่า ไม่ สำนักงานของคุณคืออารามของคุณ การประชุมของคุณคือการทำสมาธิของคุณ ถ้าคุณหาพระเจ้าไม่ได้ที่นั่น คุณจะไม่มีวันพบพระองค์ที่ใดเลย คาร์ล ยุงเชื่อว่า ผู้ที่ตื่นรู้อย่างแท้จริง ไม่ใช่ผู้ที่หนีโลก แต่คือผู้ที่มองทะลุโลก เขาเห็นว่าผู้แสวงหาสมัยใหม่กำลังจมอยู่กับการแบ่งแยกที่ผิดพลาง คือ จิตวิญญาณ หรือไม่ใช่จิตวิญญาณ ศักดิ์สิทธิ์กับธรรมดา การแบ่งส่วนนี้คือกำแพงสุดท้ายที่อัตตาใช้ปกป้องตัวเอง กับดักที่ 5 แสวงหาความศักดิ์สิทธิ์ มีผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกผิดที่สภาวะทางจิตวิญญาณของเธอไม่คงที่ว่าต้องดูแลลูกหรือทำความสะอาดบ้าน คาร์ล ยุงถามเธอว่า คุณรักลูกของคุณหรือไม่ เธอตอบว่ามากกว่าสิ่งใด คาร์ล ยุงยิ้ม ถ้าอย่างนั้นเมื่อคุณซักเสื้อผ้าให้พวกเขา คุณกำลังซักความรัก จะมีอะไรศักดิ์สิทธิ์ไปกว่านั้น ความจริงที่ซ่อนอยู่คือ ทุกช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว แต่ความพิเศษเรียกร้องให้มีดนตรีศักดิ์สิทธิ์ ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ ห้องศักดิ์สิทธิ์ มันทนไม่ได้ที่ความคิดว่าการชงกาแฟ การพิมพ์อีเมล หรือการติดอยู่ในจราจรอาจจะศักดิ์สิทธิ์เท่ากับการสวดมนต์ คาร์ล ยุงเชื่อว่าพระเจ้าซ่อนตัวได้ดีที่สุดในสิ่งธรรมดาที่สุด พระเจ้าอยู่ในเครื่องซักผ้าพอกับที่อยู่ในวิหาร การตื่นรู้ไม่ได้แยกคุณออกจากโลก แต่มันสลายภาพลวงตาที่ว่าเคยมีการแบ่งแยก คุณเลิกไล่ล่าพระเจ้าเพราะคุณตระหนักว่าพระเจ้าไม่เคยจากไป สัญญาณของการตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ใช่ความสงบ แต่คือความเรียบง่าย กับดักสุดท้าย การตื่นรู้ของอัตตา เมื่อคุณได้ทำงานกับด้านมืดของตัวเองแล้ว และพบความศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งธรรมดาแล้ว อัตตายังคงกระซิบครั้งสุดท้ายที่หอมหวานที่สุด คือ บอกพวกเขาว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว นี่คือภาพลวงตาสุดท้าย คือความต้องการที่จะถูกมองว่าตื่นรู้แล้ว อัตตาไม่ต้องการเงินอีกต่อไป แต่ต้องการการยอมรับในการสละเงิน มันซ่อนอยู่ในถ้อยคำว่า เราเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมด ขณะที่แอบหวังที่จะถูกมองว่าเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนั้น คาร์ล ยุงกล่าวว่า ความยั่วยวนที่อันตรายที่สุด คือการได้รับการยอมรับในความศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง คาร์ล ยุงถามชายคนหนึ่งที่ละทิ้งทุกอย่างว่า ถ้าไม่มีใครรู้เรื่องการตื่นรู้ของคุณ มันจะยังสำคัญกับคุณหรือไม่ ชายคนนั้นลังเล คาร์ล ยุงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่การตรัสรู้ แต่มันเป็นการแสดงที่ยังต้องการเสียงปรบมือ การตื่นรู้ที่แท้จริง คาร์ล ยุงกล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่างน่าประหลาดใจ มันไม่ได้ทำให้คุณพิเศษ แต่มันละลายความต้องการที่จะเป็นเช่นนั้น เมื่อคนตื่นรู้อย่างแท้จริง เขาจะกลายเป็นมองไม่เห็น ไม่ใช่เพราะเขาซ่อนตัวเอง แต่เพราะเขาไม่แสดงภาพลักษณ์ใด ๆ อีกต่อไป ความจริงสุดท้ายคือ หากคุณถูกคนอื่นคิดว่าคุณเป็นคนธรรมดาธรรมดาโดยสิ้นเชิง คุณจะยังสงบสุขหรือไม่ ถ้าไม่มีใครเชื่อในความเข้าใจของคุณ มันจะยังรู้สึกเป็นจริงอยู่หรือไม่ ถ้าคำตอบใดทำให้อัตตาสั่นสะเทือน แสดงว่ามันยังหายใจอยู่ เมื่อคุณบรรลุความเข้าใจนี้ คุณจะเลิกสนใจว่าคุณตื่นหรือหลับ เลิกติดป้ายประสบการณ์ว่าสูงหรือต่ำ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตอีกครั้งอย่างเรียบง่าย เงียบๆและเป็นอิสระ ความเรียบง่ายนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของการตื่นรู้ เมื่อคุณหยุดที่จะพยายามตื่นรู้ การตื่นรู้ก็เริ่มต้นขึ้น เพราะความจริงไม่ต้องการความพยายามของคุณ มันต้องการเพียงการไม่มีตัวตนของคุณเท่านั้น สิทธิพิเศษของชีวิตคือการได้เป็นตัวตนที่คุณเป็นอย่างแท้จริง ไม่ตื่นรู้มากขึ้น ไม่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น แต่คือมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ไม่มีเงื่อนไข และในความเรียบง่ายนั้น คุณจะเห็นว่าการตื่นรู้คือการกลับคืนสู่ตนเองเสมอมา